เอ๊ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโฟนเพิ่งได้ของสิ่งหนึ่งที่สั่งซื้อจาก Ebay นะคะ มาแล้วก็ดีใจดีใจมากเลย ไปเต้นเต้นเต้นตอนเปิดวิเตอร์เขาก็ขำมาเขาจะยิ้มใหญ่เลยอ่ะ ก็ โปรไม่ได้เน้นยี่ห้อนะคะ แล้วก็ไม่ได้เน้นคุณภาพ คือเอา ชอบเข้าว่าไง แล้วข้อราคาไม่แพงมากนะคะ ซื้อมานี่ราคา แปดสิบเก้าจุดเก้าเก้า แล้วก็ส่งฟรีนะคะ มันคืออะไร มันคือ สิ่งนี้กระเป๋าเดินทางแถมแถมแถมนะคะ นี่นะคะ ลายมันก็มีลายเยอะนะใน Ebay แต่ว่าชอบลายนี้ลายนกฮูกนะคะ ก็พอใช้ได้มันก็ไม่ได้หนานะมันก็บางๆอ่ะ แต่ว่าก็น่าจะสมสมควรราคาเวลาเราขึ้นเครื่องบินอ่ะ กระเป๋ามันก็ต้องโดนโยนโดน กระแทกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าซื้อแพงๆแล้วก็เสียดายนะคะ ของมิสเตอร์เขามีอยู่แล้วใบหนึ่งใบตั้งเท่าไหร่อ่ะสองร้อยกว่าเนี่ย เอาล่ะ ต่อไปนะคะ มันยังไม่หมดเท่านี้นะ แปดสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคะ มีอีก เปิดเข้าไปนะคะ แทมแทมแทม มาอีกหนึ่งใบ นี่ นี่นะคะ ไปลองลงมา อันนี้ อันนี้น่าจะ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว อันใหญ่น่าจะ ยี่สิบแปด นิ้วมั้งจำไม่จำไม่ได้นะคะ แล้วก็เปิดออกมาอีก ชอบมากเลยอ่ะ แพมแพม มีอีกหนึ่งใบ อันนี้ใบ อันนี้ใบกำลังดีนะ ถ้าแบบว่าไปแบบไม่กี่วันอ่ะ เหมือนว่าไปเพิ่งเดินทางไปโอไฮโอมานะคะ ว่าไม่มีกระเป๋าใบเล็กก็เลย ใช้ กระเป๋าใส่หนังสือไปก็แบบยัดจนแน่นอ่ะ แต่นี่มันถ้ามีอันนี้มันจะดีกว่านะ เพราะว่ามันเป็นทรงกระเป๋าเดินทางมากกว่านะคะ เอาละ ยังไม่หมดเท่านั้นยังมีอีกหนึ่งชิ้น แถมแถมแถม <laughs> นี่อันนี้ชอบมากเลยอ่ะ กระเป๋าหิ้ว มีหูสะพายด้วยนะ นี่ไง นี่นี่นี่มีสายสะพายด้วยเห็นไหมคะ แถม ชอบชอบจริงๆเลย <laughs> เอามาให้ดูเฉยๆมาคะ มาให้อวดว่าชอบ ก็ สำหรับป้าโอ้ทก็คือ เหมาะราคาเหมาะสมกับราคานั่นแหละ แปดสิบเก้าจุดเก้าเก้า ส่งฟรีนะคะ ก็ได้ทั้งหมด สี่ชิ้นด้วยกันนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ